大家好啊！今日我哋學習泰語第六課第一句，Can we arrange a meeting？
เรานัดหมายการประชุมกันได้ไหมครับ เรานัดหมายการประชุมกันได้ไหมครับ เรานัดหมายการประชุมกันได้ไหมครับ
เรา係我們嘅意思，เรา是我們的意思。นัดหมาย安排嘅意思，นัดหมาย安排的意思。การประชุม會議嘅意思，การประชุม會議的意思。กันได้ไหม可以嗎？กันได้ไหม可以嗎？可以嗎？ครับ係語氣助詞，呢度係冇咩意思，我呢度冇打出嚟啦，這裡沒有打這個ครับ出嚟啊。第二句。
นี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับ
นี่เป็น這是嘅意思。เรื่อง係事嘅意思，สำคัญ係重要嘅意思。มาก表示嘅係程度副詞，表示好嘅意思。比如話สวยมากๆ啊，好靚啊。所以話นี่เป็น這是的意思，เรื่อง是的意思，สำคัญ重要的意思，มาก很的意思。
นี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับ
第三句。
เราตกลงกันได้ครับ เราตกลงกันได้ครับ เราตกลงกันได้ครับ
เรา係我們嘅意思，ตกลง係協議嘅意思。กันได้可以嗎？เราตกลงกันได้ไหมครับ？เรา是我們的意思，ตกลง是協議的意思，กันได้可以的意思。
เราตกลงกันได้ครับ
ครับครับฮะครับ係表示係男士用嘅，係語氣助詞冇咩意思，呢度我冇打出嚟啦。ครับ是語氣助詞啊，是男士用的。
นี่คือนามบัตรของฉันค่ะ นี่คือนามบัตรของฉันค่ะ นี่คือนามบัตรของฉันค่ะ
This is my business card. นี่คือ这是的意思，這是嘅意思。นาม讀係名片嘅意思，ของฉัน係我嘅意思。
นี่คือนามบัตรของฉันค่ะ
好，今日我哋學習到呢度啊，總共係四句。